เออ ว่าละ ระเบิด
Science never loses.
โอเค ดักตรงนี้ไม่ต้องดักแล้ว
体が重い。
สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile หนูทรายหนูซัมติงรองกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นฮีโร่ตัวหนึ่งที่แบบล้วงเก่งนะครับผม แล้วก็ hyper ค่อนข้างเก่งนะ ซึ่ง patch นี้ก็ค่อนข้างมานะครับสำหรับเวท hyper นะครับ ก็คือฮาร์เลย์นั่นเองครับตัวเนี้ย ซึ่งแบบ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ combo skill นะ ถ้า combo ดีก็จะแรงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill ของตัวนี้ว่าแบบมี skill ยังไง combo ยังไงกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องทดสอบกันแล้วนะครับ ซึ่ง เราต้องรู้จัก passive ของฮาเล่กันก่อนนะครับ passive ของฮาเล่นี่ก็คือการตีปกติอะ basic โจมตีอะมันจะเป็นเวทนะครับผม เนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นสีม่วงนะครับ ซึ่งเป็น damage เวทที่รวมกับ damage กายภาพไปด้วยนะ แล้วก็ตีออกมาเป็นเวทนะครับผม อันนี้คือ passive นะ แล้วก็ การสร้างความเสียหายของฮาเล่ครั้งหนึ่งมันจะลดเกราะป้องกันเวทของ ฮีโร่ศัตรูลง 2 นะครับ ลดเกราะป้องกันเวท 2 สูงสุด 15 ครั้งนะครับ ก็คือลดได้สูงสุด 30 นะครับผม เกราะป้องกันเวทของอีกฝั่งนะ ต่อมาเรามาดู skill หนึ่งของฮาเล่ครับ skill หนึ่งของฮาเล่จะเป็นการปาไพ่ไปข้างหน้าครับ แล้วจะมี stack ขึ้นนะครับ เห็นไหมข้างล่างอ่ะ สูงสุด 10 stack นะครับ 1 stack มันจะเพิ่มความเร็วโจมตีปกติให้ฮาเล่ 5%นะครับ10 stack ก็ 50%นะครับผม เนี่ยเห็นไหม มันจะขึ้นได้สูงสุด 10 stack ครับ 1 stack เพิ่ม 5% นะครับผม อันนี้ skill 1นะ โอเค ต่อมาเป็น skill 2ครับ skill 2จะเป็นการปล่อยหมวกไว้แล้วก็ warp ไปครับ เนี่ยปล่อยหมวกแล้วก็วิ่งไป ซึ่งมันจะเพิ่มความเร็ววิ่ง 2 วินะครับ ที่ 2 วิแรกที่เราปล่อยหมวกออกไปนะ แล้วเราสามารถกดกลับมาที่หมวกได้ภายใน 4 วินะครับ ก็คือเนี่ยปล่อยหมวกไปปุ๊บ แล้วกดอีกทีมันก็กลับมาที่หมวกที่เรายืนอยู่นะครับ อันนี้เอาไว้ใช้หนีหรือว่าเอาไว้แบบไปล้วงตัวที่ยืนข้างหลังอีกฝั่งนะครับ โอเค ต่อมาเป็น ulti นะครับผม ulti จะเป็นการปล่อยวงแหวนเวทออกไปนะครับ ซึ่งจะล็อกเป้าหมายนะครับ อีกฝั่งสามารถเอาตัวอื่นมากันได้นะ สมมุติเราจะล้วงลายลาเงี้ย แล้วอีกฝั่งมีแท้งวิ่งมาบังเงี้ยอีกฝั่งสามารถมาบังได้นะครับ วงแหวนเวทเนี่ยมันจะปล่อยออกไป แล้วมันจะอยู่4วินะครับ แล้วมันถึงจะระเบิด เนี่ย เห็นไหม คือมันจะอยู่4วินะครับ แล้วระเบิด ซึ่งในระหว่าง4วินั้น ถ้าเราสร้างความเสียหายให้อีกฝั่งได้ อีกฝั่งมันจะระเบิดแรงนะครับ มันจะระเบิดแล้วก็รวมกับความเสียหายที่เราสร้างไปอีกนะครับผม เดี๋ยวเราลองเป็นบอทความเสียหายดีกว่านะ คือไลลาตัวเนี้ยมันตายก่อน บอทความเสียหายนะครับ เราใช้ ulti ไปปุ๊บ รอมันระเบิดนะครับ ความเสียหายทั้งหมดจะอยู่ที่ไหนเพื่อนๆรอดูนะ เนี่ยระเบิดแค่200นะครับ ความเสียหายทั้งหมดอยู่ที่717นะครับผม แต่ถ้าเรา ulti แล้วเราใช้ skill 1มันจะแรงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เนี่ย เรา ulti ใช่ไหมปุ๊บแล้วเราใช้ skill 1ตีธรรมดาไปด้วยก็ได้ครับ เนี่ยแล้วรอมันระเบิด เห็นปะ คือมันจะระเบิดแรงกว่าเดิมมากนะครับผม ซึ่ง เวลาเรา ulti ประเด็นก็คือเรา ulti เสร็จแล้วเราต้องสร้างความเสียหาย เราจะตี basic ก็ได้หรือว่าจะใช้ skill 1ก็ได้ครับ แล้วเวลา ulti มันระเบิดอะเนี่ยมันจะมีความเสียหายเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับบวก50ของ damage ที่เราสร้างใส่ศัตรูนะ สมมุติเรากด ulti ไปปุ๊บเราตีไปตีฝั่งแรงแล้วใช่ไหมไปครึ่งหลอดเงี้ย แล้วตอน ulti ระเบิดอะมันจะเอา damage ที่เราตีไปตอน ulti ยังวงอยู่อะมันจะเอา damage ที่เราตีไป 50% นะครับ เอามาสร้างความเสียหายตอน ulti มันระเบิดนะครับผม ซึ่งวิธี combo ของฮาร์เลย์ง่ายๆเลยครับ ก็คือ กด skill 2ออกไป กด ulti แล้วก็ skill 1แล้วก็กลับมาเนี่ย แล้วก็รอมันระเบิดนะครับ หรือว่าเราจะ skill 1ให้มันตายไปเลยก็ได้นะครับ แล้วอีกเทคนิคนึงก็คือถ้าอีกฝั่งมี skill หนี เพราะ skill 1ของเราอ่ะอีกฝั่งสามารถหลบได้ไง ถ้าอีกฝั่งมี skill หนีนะครับ ซึ่งเราจะจับอยู่ในป่านะครับ จะแอบดักอยู่ในป่าเงี้ย เรากด ulti ไปก่อนครับ แล้วเรากด skill 1หรือว่า skill 2ไปก่อนเนี้ย คือเรารออีกฝั่งพุ่งก่อนครับ เราค่อยกด skill 1นะ อันนี้เป็นอีกเทคนิคนึงที่แบบถ้าอีกฝั่งมี skill พุ่งออกนะครับ โอเค ulti combo skill ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือ เราเนี้ยอีกฝั่งอยู่ในป้อมใช่ไหม เรากดออกมาปุ๊บ ulti skill 1ยัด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 แล้วกลับหมวก แล้วก็รอมันระเบิดนะครับ มีประมาณนี้นะครับสำหรับ combo ฮาร์เลย์โอเค เดี๋ยวเราไปดู item กันครับว่า ตัวเนี้ย item ใช้ประมาณไหนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ไอเทมผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ผมจะออกเป็นรองเท้าเจาะเกราะนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมาจะออกเป็นคริสตัลเลยนะครับ เอาไว้เพิ่มพลังเวทเลยนะ แล้วก็ออกเป็นอันเนี้ย คืออันเนี้ยเวลาแบบเราโผล่ไปเซอร์ไพรส์เขาเงี้ย มันจะสร้างความเสียหายแรงนะครับ เราใช้ skill หนึ่งไปปุ๊บ ความเสียหายมันจะช็อตนะครับ ถ้าอีกฝั่งอยู่ตัวเดียวอ่ะ มันจะทำให้แบบเราสามารถ combo อีกฝั่งทีเดียวตายเลยนะครับ แล้วก็ออกเป็นดูดเลือดครับ ซึ่งฮาเล่เวลาเราฆ่าอีกฝั่งได้เลือดมันจะเด้งไง ถ้าออกเป็นดูดเลือดนะครับผม แล้วก็ออกเป็นชิ้นส่วนกาลเวลาครับ เอาไว้รี cooldown ulti เพราะว่าฮาเล่มันไม่ใช่ตัวที่แบบ มันไม่ใช่ตัวที่สร้างความเสียหายได้เรื่อยๆครับ มัน combo มันเป็นเซตเป็นเซตนะครับผม มันจะไม่เก่งเท่าพวกนักยิงเวลาเกิดนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันสามารถล้วงได้ไง ล้วงตัวหลังอีกฝั่งให้ตายแบบ มันล้วงง่ายอ่ะ โอเค ต่อมาจะออกเป็นขนนกสวรรค์ครับ อันนี้ไว้เพิ่ม basic โจมตีของฮาเล่ในช่วง late game นะครับ ก็คือทำให้ฮาเล่ตีปกติแรงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู emblem กันครับ emblem ที่ผมใช้นี่ก็จะเป็น emblem เผาไหม้นะครับ ก็คืออัพวิ่งเร็ว แล้วก็ดูดเลือด แล้วก็เผาไหม้นะครับผม ซึ่งเราจะอัพวิ่งเร็วเจาะเกราะ แล้วก็เผาไหม้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมเอาเป็นดูดเลือดเพราะว่าเอามาเล่นฟาร์มมันสามารถทำให้เราแบบ ตอนฟาร์มอ่ะให้เราเลือดลดไม่เยอะเกินอ่ะพอเราฟาร์มเสร็จเราสามารถไปเติมเพื่อนได้เลยอะไรเงี้ย แบบไม่ต้องกลับไปเติมเลือดบ่อย อะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าตัวเนี้ยเล่นประมาณไหนนะครับ ไปกัน
Welcome to Mobile
โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันอีกแล้วนะครับ
5 seconds
ซึ่งตาที่แล้วเขาก็ยอมอีกแล้วนะ เขาก็กดยอมอีกแล้วนะ ผมก็เลยอัดอีกคลิปนึงละกัน บางทีอาจจะลงทั้งเกมที่แล้วแล้วก็เกมนี้ด้วย หรือบางทีอาจจะลงแค่เกมนี้นะครับ เพราะว่าแบบ เกมที่แล้วมันสั้นเกินไง แป๊บๆเขากดยอมแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาฟาร์มกันก่อน
You win
ไลลาฝั่งผมนี่เขาเล่นนักเวท 6,000 แมตช์อะ แบบเยอะมาก น่าจะโปรเมดเลยนะน่ะ ไม่โดนขโมย โอเค เดี๋ยวตานี้ผมน่าจะได้แก๊งรัวๆ ผมจะออกเป็น ไอชิ้นส่วนกาลเวลาก่อนเลยนะครับ ชิ้นแรกเลย โอเคโอ้ย ฝั่งเราแบบเดินมั่วมาก <laughs> เดี๋ยวก็อยู่ล่าง เดี๋ยวก็อยู่บน
One day,
ไอ้ลิงกับไลลาเนี่ย อ่ะไลลามากลางแล้ว เอ้ยไลลาไปล่างนี่เพื่อน ฮัลโหล จริงๆเพื่อนไม่ควรเปิดเต่าตอนนี้นะ ตอนเรายังไม่พร้อมนะ คือแบบ มันมีโอกาสที่จะโดนไอ้นี่เยอะ มีโอกาสที่จะโดนลาดเยอะนะครับผม ถ้าจะเปิดเต่าต้องดู hyper ด้วยนะว่าแบบhyper พร้อมหรือเปล่าอะไรเงี้ย จะอยู่โดนลาปะเนี่ย ยัง ฝั่งเรามันเดินมั่วนะครับมันเลยโดนอีกฝั่งแก๊งรัวๆ
Ultimate Experiment!
เก็บมา1 1-4แล้วมึงจะเดินล้อมทำไม <laughs> มีเดินล้อมด้วย โอเคได้ชัตดาวน์มา1ตัว รวยครับรวยจังหวะเนี้ย
One day, one of my creations will
เอ้ยอะไรอะไรตีธรรมดาก็แรงนะ เฮ้ย โดนทุบแตกนะ ว่าละ เดี๋ยวเราจะโดนฮาร์เลย์ฝั่งเขาเก็บนะ ฟาร์มไปก่อนครับ รอแบบของใกล้ๆกันนะตอนนี้ฝั่งเราสู้อีกฝั่งยังไม่ได้ ผมต้องออกแช่แข็งมาแล้วแหละดูจากสภาพอะ เราเอาได้นะครับเรนเจอร์เอาได้อยู่ เดี๋ยวรอเขาแหยมออกมาก่อน รอแบบนิ่งๆแบบเยือกเย็นครับ ระเบิด โอเคอุ้ยยังไงตรงนั้น เรามีโอกาสโดนฮาร์เลย์ฝั่งเขาลาดนะ
Now, I'm keeping the blueprint.
ผมไม่เห็นเขาด้วยเมื่อกี้ มาละ นี่ไงให้มันรู้ไอ้น้องฮาร์เลย์ใครอะของจริงอะครับ เรียบร้อยไลลาแตกไปหนึ่ง 0-4แล้วอะไลลาเราอะ
One day, one of my creations will
ยังไงดียังไงดีตานี้
Let science speak for itself. Science never loses.
โอเค
Not now. I'm checking the blueprints of this brilliant design.
GG <laughs> โรเจอร์ GG แล้วอะ เฮ้ย นายก็ดูไลลาเราดิ GG มาละเพื่อน เดี๋ยวเรา
This.
ไปดักตรงนี้ไม่ต้องดักแล้วแหละ สัตว์
Amazing.
GG ฮาร์ลี่แล้วอะ เฮ้ยฮาร์ลี่ฝั่งนายก็เก่งเพื่อน แต่เผอิญว่าฝั่งเราเก่งกว่า ไม่อยากขิงเยอะว่ะ
I've done.
โอเค รอดักจับสักตัวหนึ่งนะครับ นี่ระเบิดแตกคามือครับผม อีกฝั่งมียูดอลาผมไม่กล้าเอาหน้าไปถูป่านะ
Not now. I'm checking the blueprints of this brilliant design.
เดี๋ยวตัวนี้ไว้ก่อนครับ อย่างน้อยก็เปิดแมปให้เราได้ เฮ้ย นี่ไงฮาเล่โผล่มาแล้ว หมวกอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปรอที่หมวกเลยครับ ไม่ทันนะ จ้าเอ โอเค เปิดหลังได้เปรียบนะครับฮาเล่ต่อฮาเล่เขามีแต่เปิดก่อนได้เปรียบใช่ไหมฮานี้เปิดหลังได้เปรียบ อ้าวไลลาออกเลย โอ้โห แตกไป5นะครับไลลา แตก5ปุ๊บออกเลย <laughs> สวยพี่สวย เขาน่าจะอยู่กับไลลาหรือเปล่า เอ้ยกับไอตัวอะไรนะยูโดลา
One day, one of my creations will surely amaze everyone.
เดี๋ยวต้องหาจังหวะเข้าดีๆครับ ไม่งั้นเข้าไปตายเองนะ
Legendary!
เอาเลยเอาเลยเลย ว่าจะเอาไอ้ตัวนี้นะ <laughs> โดนไอ้นี่ผ่าก่อนยูดอลา
We will win this battle. I've done the math.
อยู่ที่ฐานไปเพื่อน
Science never loses.
ฮาเล่
Ultimate experiment!
เราเอาไอ้ตัวนี้ไม่ลงนะ ถึกมาก เกือบตาย ตอนนี้ฝั่งเราอาการค่อนข้าง หนักนะครับ
We will win this battle. I've done the math.
ผมเก็บได้ทีละตัวนะ ต้องรอฮาเล่เขาโดด
Hail science!
นี่ไงเก็บฮาเล่ก่อน อ้าวผมตีแรงนะครับ อ้าวเฮียโดนแบบนี้ก็แตกดิ <laughs> จบแล้ว
Science never loses.
ตานี้ก็ค่อนข้างสูสีนะครับเพื่อนๆ 17-17 นะ แต่ว่าสกอร์มันค่อนข้างเทมาที่ผมเยอะไปหน่อย ไลลาเราก็หลุดอีก ถอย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 
Let science speak for itself. Not now. I'm checking the blueprint.
โอเคอยู่ล่างกันหมดละ
Brilliant design.
จำนวนคนเราสู้ไม่ได้นะครับ จ๊ะเอ๋อยู่เปล่า
This. That. So many ideas I want to try. We will win this battle.
ผมกลัวเข้าไปเซอร์ไพรส์ใน ป่าเลย
I've done the math.
โอเค แยกดันแยกดัน
Not now.
4-5 ต้องแยกดันครับ
I'm checking the blueprint of this brilliant design.
โอ้ฝั่งเขาวิ่งกัน5แล้วอะ
One day, one of my creations will surely
ต้องรอเพื่อนเรามีของพอสู้หน่อยนะ โอ้ยหลายๆนี่ก็เล่น
Science never loses.
เอาหลอดเอาหลอดเอาหลอด โอเคได้แล้ว แน่โอ้ยไม่เนียนเอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งไปบวกดิ
This. So many ideas I want to try.
อันน้อมีวาร์ปใส่วะเอาเรื่องเอาเรื่อง
Under attack. Our turret has been
พม่านี่อย่างเอา เลลาก็พม่าเหมือนกันเอาเหมือนกัน ไม่อยู่
Let science speak for itself.
เราต้องเล่นเลนอื่นนะครับ เดี๋ยวเอาบัฟก่อน อีกฝั่งเขาน่าจะแบบ รอจับ
Hail science!
เราแล้วอะ โอเคเดี๋ยวเอาป้อมก่อนไปตรงนั้นไปช่วยไม่ทัน ป้อมป้อมป้อม ต้องปล่อยป้อมแล้วครับเราสู้เขาไม่ได้ ตัดบัฟด้วย
Science never loses.
เขาไม่วิ่งทับลายผมมาเลยนะ มีแต่คนระแวงเฮ้ยมีตัวหลุดมีตัวหลุดมาตัวหนึ่ง
Hail science!
เขาเห็นเราหรือเปล่าเมื่อกี้ โอเค เราวิ่งไป รับข้างหลังเลยนะครับ
We will win this battle. I've done the math. Ultimate experiment!
โอเค
Ally has been. You have slain an enemy. Our inhibitor turret is under attack.
คนเราสู้ไม่ได้นะ อ๋อเนาะมีตัดบัฟเราด้วย
One day, one of my creations will surely amaze everyone. This, that.
แน่ มีการอยู่ในป่า
So many ideas I want to try.
ยังไง โอ้ยอยู่ดอ อยู่ดอ
Science never loses.
เอาตัวเปิดแมปกัน เฮ้ย เดี๋ยวฮาเล่มาบัฟคืนปะเนี่ย เราไอ้นี่ผิดนะครับเมื่อกี้ โรเจอร์เขา skill 2พอดีนะ หลบอดี ฮ่าฮ่าแช่แข็งครับ โอเค ไปดีกว่า ก็ตานี้ก็ถือว่านานเลยนะเนี่ย จะชนะได้หรือเปล่าเด้อ
Ally has been slain.
เดี๋ยวฮาเล่พุ่งมา
Your team destroyed a turret. Killing spree.
ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราไปกันเป็นแก๊งบ้าง
Not now.
มามามาพวก เรา
I'm checking the blueprints of this brilliant design.
ชาวแก๊งกันบ้างสิ
One day, one of my creations will surely amaze everyone.
เราตีตัวนี้ไม่เข้านะครับ เราไม่ได้ออกจอเกาะนะฮันฮ่อวาร์ปวาร์ป
Let science speak for itself.
ต้องรี damage ให้เยอะสุดอะ เอ้า ตรงนี้ไม่ตายเหรอ
We will win. I've done the math.
อ้าว ตายเองนะ มาดิ
Science never loses.
ยังไม่มีคนตี โอเค เข้าไปแล้ว กำลังไปเติม
Ultimate experiment! That! So many ideas I want to try.
ต้องอรอดแล้วครับ นี่ไง
Hail, science!
โอ้ย หลบไม่ทัน
Not now. I'm checking the blueprints of this brilliant design.
โอเค เดี๋ยวรอถ้าเราลิงเราหลอยหลอดได้นะ
Let science speak for itself.
เราตีตัวนี้ไม่ลงนะครับไอเทลิซ่าเนี่ย เอ้ยไลลามาแล้วอ่ะเอาดิ
One of my creations will surely
ถ้ามันใช้ skill ต้องหลบนะครับ นี่ไงแตกไปดีหนึ่ง ไม่ต้อง ulti ก็ได้ครับไอโรเจอร์เนี่ย เอาดิเจอลิงเราไปดิโอ้ย โอเค หาที่เล่นลอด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 
We will win this battle. I've done the math.
มันเอาหลอดอยู่มันเอาหลอดอยู่ โอ้ แตกไปดิฮาเล่ <laughs> เดี๋ยวรอเกนเจอร์มาใกล้ๆยัดหน้าไปดิ ให้มันตายไปหนึ่งชีวิตก่อนครับ
We will win this battle. I've done the math.
เดี๋ยวเคลียร์ creep ใหญ่ก่อนนะ อันนี้เพื่อนเรามาแล้วนะไลลามาแล้วน่าจะเริ่มสู้ได้อยู่
Now, I'm checking the blueprints of one my design.
โรเจอร์6 5
Never lose.
เจอจูไปดิครับ
One day, one of my creations will surely amaze everyone. Hail, science!
โอเค สวย ถ้าแบบ5ต่อ5มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าถ้า4ต่อ5นะเกมมันเล่น5-5ถ้าจะเล่น4ต่อ5มันก็ยากแหละนี่ไงขอฆ่าตัวนี้ก่อนได้ปะมันไส้เหลือเกิน โอเคเกมนี้นานมากเดี๋ยวผมลงแค่คลิปนี้ละกันนะครับ ซึ่ง จริงๆมีอีกคลิปหนึ่งนะคลิปที่เล่นก่อนหน้านี้แต่อีกฝั่งเขากดยอมไปก่อนไง แต่เดี๋ยวผมลงแค่คลิปนี้คลิปเดียวก็พอเพราะว่ามันนานนะครับคลิปเนี้ย ฝั่งเราไร้ซึ่งเหรียญทอง <laughs> เรียกได้ว่า นะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับสำหรับการเล่นฮาร์เลย์นะครับ ซึ่งมันแบกแบบ มัน damage รัวๆไม่ได้นะครับคือ damage มันมาเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดอะไรเงี้ย โอเคครับถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยครับบ๊ายบายครับคลิปหน้าเป็นตัวอะไรรอเจอกันครับ